ที่นี่ Camel สวนอูฐชะอำนะครับกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งแล้วนะครับผมจำได้ว่ามันเคยปิดไปพักหนึ่งช่วงโควิดนะครับครอบครัวเราเนี่ยเคยมากันตั้งแต่สมัยยังไม่มีน้องกวางตุ้งนะครับจนตอนนี้น้องกวางตุ้ง2ขวบ4เดือนแล้วครับที่ Camel เนี่ยมีสิ่งมีชีวิตหน้าตาแปลกๆให้ดูหลายอย่างเลยนะเรียกได้ว่าที่นี่เป็นสวนสัตว์ย่อมๆเลยก็ว่าได้ครับแวะมารอบนี้ก็ตั้งใจพาเด็กๆมาเที่ยวนี่แหละครับสวนสัตว์กับเด็กเนี่ยเป็นของคู่กันจริงๆนะครับกิจกรรมที่เนี่ยก็มีทั้งในร่มและกลางแจ้งครับไฮไลท์ของที่เนี่ยหนีไม่พ้นอูฐนะครับตามชื่อสถานที่เลยครับ Camel มีบริการให้อาหารอูฐได้ด้วย แล้วก็บริการให้นั่งอูฐได้ด้วยนะครับพาเด็กๆนั่งรถหยอดเหรียญสักรอบ2รอบก็สนุกไปอีกแบบครับให้อาหารยีราฟอย่างใกล้ชิดได้รูปถ่ายสวยๆชิคๆคูลๆและมาจบที่ม้าหมุนขนาดใหญ่แบบในเทพนิยายเลยครับสวยๆเลย กิจกรรมที่ว่ามาทั้งหมดนี้นะครับเราสามารถใช้คูปองที่ชำระณจุดผ่านประตู มาใช้บริการได้ทั้งหมดเลยครับอย่างครอบครัวของผมเนี่ยมากัน3พ่อแม่ลูกนะครับก็ชำระไป300กว่าบาทก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยครับ